สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Naraka นะครับ มาในโหมดของ Shadow Surge นะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วยนะครับ มี4ดอกอยู่ตรงนี้
ไหน
ที่ยืนอยู่เนี่ย เห็นปะเนี่ย แค่เนี้ยที่ยืนอยู่ตรงนี้ เมา
โดนโกบ้าง โกลูกเกม
อะไร
โกลูกเกม
โอ้ขอเราเร็วอ่ะเลิกเกมอ่ะก็ได้ก็ได้ให้มันขึ้นมา
Sterling equipment devoid of curses or demons.
นี่มี 3 ดอก มีปิกด้วย
A pleasant fluke.
มี โอ้ย ไม่ของไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ของหนูฟาร์มได้ดีมากตอนนี้เกาะก็ดี อาวุธก็ดี
จริงเหรอ
เกาะหนูก็ดีอาวุธหนูก็ยิ่งดีสิ
แต่ อันคือไม่ดีอย่างเดียว
มาแล้วนะ ยิงมาแล้วนะ
มาหาเราเลยเหรอ
ใช่ น่ะอยู่ข้างบน ที่ป้ามองอยู่เนี่ย เห็นปะ น่ะมาแล้วนะ
I am being attacked!
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
Death awaits those who stand against the
Be more
มี 4ดอกตรง
Empire.
interesting.
นี้ มาเอา
Material riches. How fortunate.
นี่มี dagger เออ
มันไม่ฟันหนูแม้แต่หยดเดียวเลยนะป้ามันเก่งมาก
มันคงคิดว่าหนูเป็นหมอแล้วมั้ง มันก็เลยไม่อยากทำร้าย
I found something curious.
ทำไมอ่ะ
ไม่พูดเล่น
ขออะไรไม่มีถืออยู่
เป็นหมอที่ถือดาบไง katana 3 ดอก
The shadow will shortly begin to spread.
สนใจเปล่า ไม่ใช่ไหม
Now it may perform its function again.
ได้ไหม
Look at this.
ไม่เอาเกาะเนี่ยเกาะนี้มากกว่านะ
Now it may perform its function again.
Look at this.
โอ้ยข้อของดีไม่หมดเลยอ่ะ
ใช่
มากเลย
คือตายมาทำไมอ่ะไม่ของดี คือเกาะก็ไม่ต้องซ่อมซ่อมแต่อาวุธ
อืม
คือไม่เข้าใจอ่ะ
The shadow thickens.
ก็อาจจะแบบไม่ตั้งใจก็ได้
โอ้มี longsword 3ไม่เอาเหรอ
ไหน โอ้
Look at this.
ไปได้แล้วเหลือ15คนแล้ว
ข้างบนนี้ขึ้นมาหรือยัง
โอ้ยเกาะเลเกนยังไม่ได้เลยเลย
My duty calls. It is time.
3นาทีผ่านไป
แต่ไม่เรียก โอ้ทำไม
ใช่ melee เยอะจริงๆ
ลงมาแล้วนะ
melee มีซ้ำ ข้างบนมีที่ซ่อมชุดเกราะ
ทุกอย่างแล้วว่าของคือดีหมดอ่ะตอนนี้เกาะก็ดีอาวุธก็ดีแต่ ธนูก็
Sterling equipment devoid of curses or demons.
อันนี้ katana 3 ดอก
A pleasant fluke.
นี่มี4ดอกข้างหน้ามาเอาเร็ว
ไหน
สีดอก
ใช่มี4ดอกข้างหน้า
ไม่มี katana
โหตัวซ่อมชุดเกราะมีเยอะมาก เยอะจริงๆที่ซ่อมชุดเกราะ ไอตอนจะมีก็มีมาจริงแต่ตอนไม่มีก็คือไม่มีเลย มีแต่ของธรรมดา
Sterling equipment devoid of curses or demons. A pleasant fluke.
That is our destination.
วงบีบมาเยอะแล้วนะระวังด้วย ต้องรวมตัวกัน โฮเซ่ตามแมปซี่มา
โอ้โหเล็ก
โฮเซ่
มีตรงนี้
วงมาแล้ว
ไม่มี
เหลือ6คน3ต่อ3 7
กำลังวิ่งอยู่แล้วก็เปิดเข้า
ไข่หรือเปล่าไม่ใช่ อ๋อไอ้นี่มีแจกด้วยเหรอ
I found something curious.
longsword 3ดอก แล้วก็นี่ Phantom Step เก็บเลย
My blade is ready to unsheath.
น่าจะอยู่แถวนี้แหละพวกเนี้ย อีก4คน ถ้าทีมละ2-2นี้ โอกาสนั่นได้อยู่
ไม่อยู่ในบ้านแอบ
แล้วแต่ ไปดิไปแอบในบ้าน ในนี้แอบในนี้กัน
เอ้าอีกกลุ่มนึงเหลือแค่2 คน
เราท็อป2แล้ว
ไปเลยไหมล่ะ
ไปเลยไป
อีกกลุ่มนึงเหลือแค่ 2 คนเป็นพระกับเบาดา
แต่เป็น AS นะ
หน้าตาน่าเกลียดจัง
ใช่ใช่
เป็นพระกับนางนั่น
กดเจ
นู่นอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
น่ะ เป็นพระนั่นน่ะ
เห็นละ
เป็นพระ
ไปเลยต้องไปพร้อมกัน
เบาดาก็ต้องมีอีก
ต้องไปพร้อมกัน
เบาดาอยู่
เอ้ามีคน4ดอกอะที่เป็นศพอยู่ตรงนู้นอะ ไปดูดิ
ทำไมหน้าตาน่าเกลียด
มีอะไร4ดอก
ด้านหนอง
ใช้กับ longsword
หน้าตาเป็นสนุกดีเลย
นู่นมันหนีไปตรงนู้น
ทำอะไรดังๆได้เลยนะ เพราะว่าเหลือแค่2 ต่อ
ใช่เหลือให้2 ต่อ 2นั่นน่ะเห็นละสองคนเลย
2
เดี๋ยวมันกดวีไอ้นั่นแน่นอนเลยวี ไปฆ่ามันเลยมาเร็ว
ถ้าเมาดากด V นะ ถ้านางกด
ใช่ใช่
V อ่ะ เราต้องรีบรีบหลบแบบเร็วมาก เย่วิ่งมาใส่ด้วย
Fight with your commander!
We will attack our enemies. The moment for my vengeance is not yet nigh. Come on!
ตายตัวหนึ่ง
Challenge me
เรียบร้อย
never ends well for me. The moment for my vengeance is not yet nigh.
โอ้ยยังจะมา สู้อีก เรียบร้อย
I shall purify the souls of their filth.
เรียบร้อยครับ เย่จบแล้วเห็นไหมครับ Shadow Surge นี้จะสั้นนะครับ แค่ไม่ถึงเนี่ยครับ8ไม่เกิน9นาทีนะครับ ก็จบ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนต่อไปก็มาดูว่าเผื่อมีโหมดใหม่หรือว่าเป็น Shadow Surge ใหม่รอบต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ